งานเปก็ทำงานซับก็มางานหาตังเข้าโซโล่เดี่ยวของลูกสาวก็ไม่เคยขาดเลยค่ะ ล่าสุดนะคะแม่บาก็ออกมาบอกแฟนๆน้องลิสให้ชื่นใจแล้วว่า ตอนนี้เนี่ยโปรเจกต์เก็บเงินเปโซโล่ให้เต้าเนี่ยได้มา สี่ ล้านหยวนแล้วนะคะลูก สี่ ล้านหยวนก็คือประมาณ สิบแปด ล้านกว่าบาทไทยนะคะ ซึ่งใช้เวลาเก็บเงินให้น้องเนี่ยเพียงแค่ประมาณ สอง เดือนเท่านั้น เออ สุดยอดนะคะ ยังไงแอดมินก็ขอขอบพระคุณแฟนจีนทุกท่านเลยนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนผลงานของน้องล่วงหน้า แล้วก็เห็นมีเหมือน line up อันนี้นะคะ หลุดออกมาใน Twitter ว่าโซโล่ของน้องลิสเนี่ยอาจจะมาในเดือนพฤษภาคมนี้แล้ว แล้วก็มีการ comeback ของวง Blackpink อีกครั้ง ในเดือนมิถุนายนเดือนหน้า อาจจะบอกว่าเอางี้ก่อนค่ะทุกคน คืออันนี้เนี่ยมันหลุดออกมาจากไหน คือเอาจริงอ่ะแอดพยายามหาแล้วนะคะ แต่ว่าหาแหล่งที่มาที่แบบแชร์กันใน Twitter ไม่เจอ ต้นทางหาไม่เจอ ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้คิดในใจเลย ถ้าดูตามแบบตารางที่เขาจะแบบปล่อยออกมาเนี่ย เฮ้ย มันคงไม่ถี่ขนาดนั้นป่ะ เพราะนี่บอกเลยนะคะว่าที่เดือดร้อนไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เก็บเงินไม่ทันนะคะ ไหนจะต้องเปย์โซโล่ลูกอีก แล้วไหนจะต้องเก็บเงินเปย์อัลบั้มรวมอีก เออ ปีนี้ถ้าออกมาทีๆแบบนี้จริงๆแล้วก็นี่มันเป็นปีแห่งการสูบวิญญาณกันชัดๆเลยนะคะเนี่ยแต่จริงๆนะคะก็อย่าไปเชื่อมากนะทุกคน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยที่มาที่ไปบอกตรงว่ามันยังหาไม่เจอเลยนะคะ ว่ามาจากไหน แล้วก็จริงๆเนี่ยตอนแรกอะใจแอดคิดว่าโซโล่น้องลิสน่าจะมาครึ่งปีหลังนะ แต่ถ้ามาครึ่งปีแรกจริงๆก็ค่อนข้างผิดคาดเอาไว้กับที่แอดแบบคิดไว้ก่อนหน้านี้นะ แต่ใดๆนะคะ แต่ใดๆ เอาเป็นว่าไม่เป็นไรค่ะ ออกมาตอนไหนเชื่อว่าแฟนๆอย่างเราก็พร้อมหวีด แล้วก็พร้อม stream ให้น้องกันอยู่แล้วนะ อ๋อ แล้วก็วันนี้น้องลิสมาอัพรูปหลัวๆในชุด Adidas ทาง ไอ จี ด้วยนะคะ ยังไงแอดมินก็ขอฝากทุกคนนะคะ ไปกดไลค์คอมเมนต์บอกรักน้องกันเยอะๆใน ไอ จี ด้วยนะ จะได้เป็นการเพิ่มยอด engagement ให้กับน้องไปในตัว ยังไงก็ช่วยๆกันนะคะ เพื่อน้องลิสของพวกเรานะจ๊ะ